สิ่งที่เราจะใช้ทำผมในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ที่ม้วนผมอัตโนมัติของ Vivid and Vogue อันนี้เราเคยพูดถึงไปเมื่อนานมากๆแล้ว แต่ว่าเป็นรุ่นเก่า มีใครจำได้ไหมจะเป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งแกนของเขาอ่ะจะประมาณ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร ได้ แต่ว่าอันนี้เราตามมาใหม่เป็นแกน สามสิบสองมิลลิเมตร นะคะ ก็คือมันจะใหญ่ขึ้นนี่เห็นไหม อย่างนี้เลยคือมันใหญ่นะคะ แล้วมันจะทำให้ลอนของเราดูมีความแบบ ฝรั่งนิดนึงเกาหลีเกาใจอย่างนั้นอย่างนี้ คือมันจะเป็นลอนที่มีความใหญ่เป็นธรรมชาติมากกว่าอันเล็กนะคะ อันนี้นะตามมาในราคาเกือบพันได้นะ ประมาณ เก้าร้อยปลายๆนะคะ ซึ่งอันนี้ของเราจะมีสองสี มีสีทองแล้วก็สีชมพู สีชมพูเนี่ยจะพันห้าพันหกได้เลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชมพูมันถึงได้แพงขนาดนั้นทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วว่าในเรื่องของคุณสมบัติมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากอ่ะลืมกดเปิด มัวแต่เมาส์อ่ะเอาเป็นว่าอันเนี้ยมันสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะ รุ่นเก่าของเขาเนี่ยเคยใช้อะมันปรับอุณหภูมิไม่ได้นะ อันนี้ก็จะปรับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับไปที่สองร้อยละกันเนาะอ่ะระหว่างที่รอ น้องร้อน ตัวกันความร้อนจะเป็นของ Hair Heat Protector เป็นของ Berlina จ้า ใช้ตลอดไม่หมดสักทีนึง เพราะว่าแน็กไม่ได้ทำผมบ่อยนะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันเดือนที่ผ่านมานั้น แน็กไม่แต่งหน้าเลย ไม่เอ่อไม่ทำผมไม่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่เลยนะคะ ขนาดเพื่อนมาเที่ยวด้วยอ่ะ มันจะมีวันหนึ่งที่เป็นวันเกิดแน็ก ซึ่งเราก็ทำนัดแบบว่าเป็นทริปสั้นๆกับเพื่อนนะคะ เที่ยวที่พัทยาให้เพื่อนมาหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ สองสามวันอะไรเงี้ย ไปเที่ยวที่หลายที่เลยสวยด้วย แต่ไม่แต่งหน้าด้วย ขี้เกียจนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบว่าถ่ายทางหน้าสดแล้วก็เพิ่งเหมยตัวเอา แกคิดดูดิ ฉัน ฉันขี้เกียจขนาดไหน ฉันอยากพักแบบจริงๆอ่ะ ก็เลยไม่แต่งหน้าเลยค่ะ โอเค ฉีดใช้ตัวช่วยกันความร้อนสักนิดนึง ถึงแม้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันช่วยได้แค่ไหน แต่ฉีดแล้วมันก็สบายใจ สบายใจดี สบาย สบายกว่าไม่ฉีด <laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งการทำผมโดยใช้ที่ม้วนผมแบบม้วนอัตโนมัติเนี่ย มันง่ายมากจริงๆ แบบว่าจริงๆ คือถ้าใครที่เคยใช้แบบที่ต้องหมุนเองอันนั้นอะโห ก็ต้องมีฝีมือระดับนึงนะคะ แต่อันนี้มันง่ายมาก ซึ่งวิธีที่เราจะใช้นะคะ วิธีทำก็คือนี่ ทำอย่างนี้ เอาเส้นผมนะ แบ่งช่อมาเล็กๆ สักเส้นสักช่อหนึ่ง แล้วเราก็เสียบไป เห็นไหม เสียบแค่เข้าร่องตรงนี้ แล้วเราก็ เอ้ยเอ้ย ผิดด้าน ผิดด้าน <laughs> ไหนบอกว่าง่ายไง ใหญ่แน็กนี่ อ่ะ แล้วก็กดหมุน แค่นี้เลย แล้วมันก็จะหมุนให้ คือของแบบนี้ดูในคลิปอาจจะไม่ค่อยเก็ต ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าถ้าทำเองอ่ะ มันจะพอนึกออกว่าเราจะต้องเอาผมใส่ลงไปในตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีแกน มีก้านอยู่ตรงนี้ ใส่เข้าไปแล้วกดหมุน เดี๋ยวเราก็จะรู้เองแหละว่าหมุนถูกด้านหรือไม่ถูกด้าน อย่างที่แน็กทำไปก่อนขั้นต้นเนอะว่า พอมาหมุนผิดปุ๊บ มันจะแบบ เออ รู้เลยว่าหมุนผิดนะ ก็แค่กดไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็แค่นั้นเลย แล้วเราก็หมุนแบบนี้ อ่ะ อ่ะ ทิ้งไว้ประมาณสักสิบวิไหมนี่ก็น่าจะเลยแล้วนะจับเอาบอจับเอาดิ ได้อยู่ไหมได้อยู่ เนี่ย that's it so easy ง่ายมาก ง่ายมาก นี่ เวลาทำนะคะ เอาช่อมาประมาณแค่นี้พอ อย่าม้วนทีละแบบทีละเป็นกำใหญ่ๆ คือเส้นผมมันจะไม่ทั่วถึง ลอนมันจะไม่ทั่วถึง นี่ ชึบ แล้วก็หมุน ง่ายแหมง่าย อ่ะ ระหว่างที่เราทำผมก็พูดคุยต่อ เพราะอะไร ฉันเก็บกดไง ฉันไม่ได้คุยกับคนดูมาประมาณหนึ่งเดือนได้แล้ว นึกออกไหม นี่จะเมาส์ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะป้ายยามาก เพราะว่าใช้แล้วชอบมาก นั่นก็คือ ลำโพงของ เจ บี แอล จะสาวนี่เลยนะ จะเป็นลำโพงแบบพกพานี่ดูดิ มือประมาณแบบฝ่ามือของแน็กเลยนะคะ แล้วก็โอเคอ่ะ แบบสีมันน่ารักมาก คืออันเนี้ยของรุ่นนี้ของเขาจะมีหลายสีมากๆเลยนะ ประมาณ แปด เก้า สี สิบ สีได้นะคะ มันดีตรงที่หนึ่งเลยขนาดเล็กถูกไหม แล้วก็เสียงดีมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง
On. Everything I do, I do it A one, flawless, make 'em go insane. Always look.
แล้วเบสอะตึบตึบตึบ เห็นตัวเล็กเท่านี้ก็เบสโอเคเลยนะ ถ้าวางไม่ดีอะน้องกิ้งเลยนะ เพราะว่า ตัวลำโพงสั่น <laughs> เบสแรง เออ แล้วสีน่ารัก จริงๆแน็กลังเลระหว่างสีชมพูกับสีแดงนะคะ แต่ว่าสีแดงรู้สึกว่ามันหาง่ายดี สีชมพูมันจืดไปหน่อย <laughs> เหมือนเขาจ้างมาโปรโมท แต่ว่าไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็สั่งมาเนาะ จาก Lazada นะคะ ใน Shopee ก็มีขายนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่แน็กพูดในคลิปนี้เนี่ยแหละ แปะลิงก์ไว้ให้หมดเสมอ เดี๋ยวลองขายเพลงอื่นอีกไหม
Maniac. 나사 빠진 것처럼 미쳐 maniac.
ราคาประมาณ พันห้าพันหก ได้นะคะ ก็คือตัวเท่านี้แล้วเสียงดังเท่านี้ เปิดในห้องเปิดในบ้านนะเสียงสะใจดีมากนะ ใครที่ชอบฟังเพลงอ่ะ มีเหอะจริงๆ มันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม และเมื่อพูดถึงเพลง มีอีก มีเรื่องเมาส์เยอะมากสาว ก็คือช่วง ช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า นี่แหละแน็กไปคอนเสิร์ตนะคะ เป็นของ เอ่อ เป็นคอนเสิร์ตพัทยา Music Festival ซึ่งเขาก็จัดทุกปีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าแน็กอะไม่ได้ไปนานมาก พวกงานดนตรีแบบเนี้ยนะคะ คือแน็กเคยไปล่าสุดเท่าที่จำความได้เลยนะ เป็นพัทยาเขาดาว ปีไหนไม่รู้ แล้วนานมาก ตั้งแต่สมัยที่แน็กอะเขียนคิ้วเข้ม เขียนคิ้วดำเป็นคิ้วปิงอะคือสมัยนั้นเลยนานมากจริงๆนะ ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตฟรีมานานมากแล้วนะคะ ก็ที่เราได้ไปเนี่ย คือเหตุมันเกิดจากว่ามันมีวันหนึ่งที่แน็กอะเล่น YouTube เปิด YouTube ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็แนะนำ recommend นะคะ เป็นคลิป ของ Slot Machine เป็น T-pop Stage แล้วเราก็แบบอ่ะไปฟังซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไปฟังนั่นนู่นนี่ ว่าทำไมยอดวิวมันเยอะจังเลยวะ เข้าไปส่อง ปรากฏว่า โอ้โห เข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้ว เสียงดีมาก เสียงดีแบบฮัลโหล ฮัลโหลฟ้าประทานเวอร์ลูกคอแบบฟ้าประทานเวอร์นะคะ เสียงดีปอดดีอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วด้วยความที่อ่ะเราก็รู้จักเพลง Slot Machine อยู่ เพราะว่าต่อให้ฉันเป็นติ่งยังไงฉันก็ต้องรู้จักเพราะว่ายุคหนึ่งคนเราก็ต้องเคยผ่านกันแบบว่าอยู่หน้าเวทีโรงเรียนอ่ะเออเห็นเพื่อนเล่นดนตรีเห็นเพื่อนเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่านยุคนั้นมาบ้างแล้วด้วยความที่มันมีคอนเสิร์ตใช่ปะเราเห็นว่ามี Slot Machine อ่ะก็เลย เฮ้ยต้องไปฟังของจริงแล้วว่ะแม่งขนาดแบบกูดูในคลิปอะแม่งยังขนาดเนี้ยไม่ไหวอะอยากลองฟังของจริงก็เลยนั่นแหละชวนเพื่อนไปนะคะเออเราก็ไปดูกับเพื่อนหู แก หูทองคำอะน้ำหูกูแบบเป็นทองคำแล้วมั้งคนเราเสียงมันจะสูงได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วแบบเสียงมันไม่ขาดได้ยังไง ปอดทำมาจากอะไรทำไมมันลากยาวได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประทับใจตรงที่แบบแสงสีเสียงอะไรเงี้ยมันก็ดีมันก็สวยนะไม่ได้เป็นเวทีแบบโบโบเบ้เบ้นะเออพัทยานะก็มีความลงทงลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเออบรรยากาศเอยก็ดีคนก็เยอะมันให้ความรู้สึก ที่เราไม่ได้รู้สึกมานานแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ห่างหายไปนานมากจากการเป็นวัยรุ่นน่ะ มาต่อฝั่งนี้อันนี้ฝั่งนี้คือเสร็จแล้วนะคะเคล็ดลับของแน็กก็คือทำเสร็จแล้วอย่าอย่าเพิ่งไปใส่เพื่อปล่อยเขาไปก่อนไปไปก่อนไปไปก่อน มาทำฝั่งนี้ค่ะมาทำฝั่งนี้ไม่แน่ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เราทำแยกออกมาจากคลิปแต่งหน้าก็ได้นะเป็นคลิปแบบสอนทำผมโง่ๆไหม อย่าเรียกว่าสอนทำผมเลยเป็นคลิปแบบพูดคุยต่างหาก เนี่ยพอมาอีกฝั่งหนึ่งเราแค่ทำแบบตรงกันข้ามเวลาให้แน็กทำลอนนะคะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการหมุนออกไปแบบนี้เห็นไหมหมุนออกไปแบบนี้มันจะไม่ได้เป็นการหมุนเข้าเพราะว่าถ้าเป็นลอนที่หมุนเข้ามันจะได้เป็นอีกลุคหนึ่งที่มันแน็กว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวเองเท่าไหร่นะคะแน็กจะชอบหมุนออกมากกว่า และนอกเหนือจากคอนเสิร์ตที่เราได้ไปดูแล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมเลยนั่นก็คือหนังเรื่องจอห์นวิกสี่ ถ้าใครที่ดูคลิปแน็กทุกคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งหรือคลิปสองคลิปที่แน็กพูดถึงจอห์นวิกว่าแบบเราชอบหนังเรื่องนี้มากมากแล้วพอออกภาคสี่มันมีเหรอที่ฉันจะพลาดฉันก็ไปดูสิเออคือจะบอกว่าตอนที่เราอะดูดูจอห์นวิกสี่อะแน็กไม่ดูตัวอย่างมาก่อนเลยไม่เลยเพราะแบบไม่อยากโดน spoil ไม่อยากแบบว่านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูสดๆเลย <laughs> ตอนที่เจอ ตอนนี้เย็นฉันงงฉันอ่ะ มาไงอะมาไงอะงงมากเลยดีนะดีดีมากเลยอะภาคสี่คือดีมากถึงแม้ว่ามันจะยาวไปหน่อยก็ตามที มันยาวจริงหนังสามชั่วโมงอะแกเอาจริงๆฉันแบบฉันไปดูรอบตอนประมาณสี่โมงอะสามโมงครึ่งออกจากโรงอีกทีนึงประมาณหนึ่งทุ่มอะโอ้โหบางทีมันเมื่อยตูดเหมือนกันนะใครที่แบบปวดฉี่บ่อยง่ายนี่ยากแหละเนื้อเรื่องนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือฉากแอคชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อเรื่อง <laughs> พูดเลยชอบฉาก long take มากฉาก Bird Eye View อันนั้นคือแน็กไปดูในโรงสองรอบเลยนะคือรอบที่สองอะแค่อยากดูฉากนั้นฉากเดียวจริงๆเออเราก็ชอบการจัดแสงจัดสีสถานที่ในเรื่องนี้มากๆเลยนะคือมัน มันเหมือนเป็นงาน art อีกอย่างหนึ่งเลยอะมันไม่ใช่แค่สู้กันอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเน้นคิวบูอย่างเดียวสถานที่องค์ประกอบศิลป์เอยใดเอยแสงสวยมากอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของทางด้านงาน art ด้วยเลยนะคะแบบดีอะดีจบกับจอห์นวิกแล้วนะคะทีนี้มากันที่ Netflix บ้างดีกว่าเออช่วงหยุดหนึ่งเดือนนี้เราก็ต้องให้คุ้มไงเราก็ต้องดูหลายอย่างจริงๆอะแนก็ไม่ได้ดูหลายอย่างหรอกนะเพิ่งจะมากระหน่ำดูเมื่อประมาณท้ายๆนี่เองนะคะเป็น feel เหมือนพอใกล้หมดวันหยุดค่อยมากระตือรือร้นในการที่จะดูนะเรื่องที่แน็กได้ไปดูมานะที่เพื่อนแบบว่าแนะนำหรือว่าเป็นกระแสอะไรเงี้ยก็คือ Chainsaw Man เนาะแน็กส่วนตัวให้ความรู้สึกแบบไม่ได้โอ้ สนุกขนาดขนาดขนาดนั้นแต่ถามว่าฉากแอคชั่นดีไหมดี animator ทำดีมากอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องการแบบออกแบบการฉากต่อสู้นั่นนู่นนี่ดนตรีเอย sound ประกอบเอยดีดี character น่าสนใจแต่ตัวคือเออดีดีกับอีกเรื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้ดูนะคะก็คือ My Hero ซีซั่นล่าสุดดองแบบดองชิบหายเลยอะ <laughs> ทำไมไม่รู้ฉันยังไม่มีใจที่จะดูเท่าไหร่น้องม็อบซีซั่นสามก็ยังไม่ได้ดูจนจบคือตอนนี้ดูถึงตอนที่ที่ห้าที่หกมั้งก็ยังยังดูไม่จบสักทีนึงยังสู้กันอยู่ในบล็อกโคลี่อยู่เลยแล้วก็จะมีเรื่องเอ่อ Attack on Titan ใช่ไหมที่จะเป็นแบบซีซั่นที่น่าจะจบแล้วใช่ไหมทุกคนยังไม่ได้ดูเนื่องจากว่าแน็กก็เหมือนจะรู้ spoil มาบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็รู้ว่าซีซั่นอ่าล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยพวก final อะไรเงี้ยมันมันหนักหน่วงแล้วด้วยความที่เราอะอยากพักใช่ไหมอยากหาอะไรเบาๆดูด้วยส่วนหนึ่งแต่อย่างที่ดูก่อนอันนี้เบามากมั้งแต่เอาเป็นว่า อันนี้มันหนักจริงเฮ้ยมันจะเครียดไปนะมันมันเกินไปก็เลยยังไม่ได้ดูสักทีนึงอะทุกคนก็เอาเป็นว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ดูตอนไหน <laughs> ส่วนผมด้านหน้าตรงนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยแนจะต้องหมุนไปข้างหลังแบบนี้แต่ว่าไอ้ที่ม้วนอันเนี้ยมันใหญ่ไปมันไม่สามารถทำได้ฉะนั้นแล้ว พักค่ะตัวนี้พักเรียบร้อยใช้งานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหยิบอีกอันนึงมาก่อนจะเป็นที่หนีบผมตรงนะคะซึ่งก็เป็นของ Vivid and Vogue อีกแล้วเป็นยี่ห้อที่ <laughs> มันเลิศนะแล้วก็ <laughs> มันเลิศนะทุกคนมันเลิศมันเลิศ เฮ้ย ดึงไปข้างหลัง อ่า ดึงไปข้างหลังแบบนี้ฟึบ โอเคดึงไปอย่างนี้นะครับ อ่ะมาช่อนี้ อึ๊บ แบบนี้ โอเค แล้วเราก็หวีลงมา เราโดยที่จะใช้หวีเป็น guideline ให้มัน สไลด์ไปแบบนี้ หวีเป็น guideline ให้ชีสไลด์ไปแบบนี้ สไลด์ไป กระเซิงมาก อ่า ขยี้ลอน ใดๆ คือนอกจากการทำอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย การตัดผมก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ทรงผมที่ไม่เหมือนกัน คือถ้าใครที่ผมยาวเท่ากันแบบว่าตัดมาแล้วแบบเป็นอย่างนี้เลยคือสมมติถ้าไว้ผมยาวใช่ไหมแล้วมันตรงเท่ากันแบบเนี้ย เวลาที่เราทำลอนมันก็จะได้แบบนึง แต่ว่าถ้าใครที่มีการซอยแบบเป็น layer เป็นชั้นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พอเวลาที่เราทำอ่าลอนมันก็จะได้อีกแบบหนึ่งด้วยนะ ฉะนั้นในส่วนของการตัดผมก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้ลอนที่ได้ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ อย่างนั้นเองเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เห็นไหมเราซอยมามันสั้นเห็นไหมมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เอ้ยมันสั้นเนี่ยอันนี้ก็สั้นแต่อันนี้ยาวเห็นปะคือมันก็จะได้ลอนที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะใช้อันนี้ดีกว่าจะเป็นของ Meiji Butterfly Pea Lash and Brow Serum นะคะในการจัดทรงหน้าม้าเพราะว่าหน้าม้าของแน็กเนี่ยเห็นปะเส้นผมมันแตกมันมันไม่แบบคือปกติที่เขาทำอ่ะมันจะเป็น เป็นซี่ๆถูกไหมหน้าม้าซีทูบางๆน่ารักอะไรเงี้ยแต่ผมเราอ่ะ มัน มันเบาหรือว่ายังไงมันไม่เป็นจับตัวเป็นช่อให้เลยฉะนั้นการใช้อะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เห็นไหมเธอชีเริ่มเกาะเกาะตัวชีเริ่มจับกลุ่มเป็นเส้นแบบ อ่า โหร้อนมากเลยตอนเนี้ยแดดลงอีกนิดนึงมันจะลงหน้าฉันแล้วนะโอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคของเราในวันนี้นั่นเองค่ะพร้อมกับการทำผมพอกรุบกริบเนาะตอนแรกก็จะแต่งเป็นธรรมชาติแบบขี้เกียจแต่งเนื้อออกปะเออให้มันดูใสๆแต่ทำไปทำมาเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะแต่งไปทำงานได้เลยลุคเนี่ยคือสวยคนที่ออฟฟิศต้องทักจริงๆคือเอ้ย makeup หวานลอนหวานหนึ่งมีการแบบว่าไปใส่คอนแทคเลนส์มาด้วยเลยนะคะเพิ่มความละมุนนะคะก็จะเป็นคอนแทคเลนส์ของ Kitty Kawaii Mini Olivia สี Light Brown เท่านั้นเป็นคอนแทคเลนส์ที่แนกชอบตั้งแต่ปีนู้นนะคือทุกวันนี้ก็ยังซื้อนะคะซื้อมาใส่อยู่มามันสวยมันสวยเป็นน้ำตาลที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคือโอเคอะคือใส่กี่ครั้งคนก็ถามบ่อยนะก็เลยต้องบอกพิกัดกันนะคะก็ตามนี้เลยนะจ๊ะซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้นะคะมันจะแบบว่ารู้เรื่องไหมอะไรอย่างไรนะคะแบบมันจะได้สาระไหมเพราะว่าโดยหลักๆแล้วอ่ะเหมือนเราแค่มาพูดคุยกันซะมากกว่า ไม่ได้มี how to แต่อย่างใดนะคะก็ พูดเยอะมากพูดแบบเออตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่ได้พูดนะคะก็ มาพูดกันในคลิปนี้นะคะแล้วก็ <laughs> ลืมบอกไปเลยว่าอันนี้เราเปลี่ยนมุมกล้องนะคะเนื่องจากว่าแดดมันลงคือช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงที่ทิศทางแดดอ่ะมันลงหน้าต่างเนี่ยพอดีนะคะเนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมติว่าถ่ายทิศเดิมนะแดดอยู่ประมาณเนี้ยคือคางไหม้ไปเลยนะคะ โอเคพูดยาวแล้วไหลไปไหนแล้วก็ไม่รู้กลับกันมานะคะในเรื่องการปิดคลิปก็ก็โอเคปิดเลยแล้วกันนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไร หรือไม่ทำหรือจะอยู่ต่อดี <laughs> ไม่รู้แต่ว่ามันก็ดีนะมันก็เป็นช่วงที่เหมือนเราได้ชาร์จแบตได้ได้พักผ่อนนะเหมือนเวลาที่นักเรียนอะเนกอะปะเรียนมาทำงานมาหนักอะไรเงี้ยมันก็ต้องให้เวลาตัวเองบ้างอะไรบ้างนะคะเออใครที่เหนื่อยนะ พักดูบ้างหาอะไรอร่อยๆกินหาอะไรดูอย่าไปคิดว่าแบบวันที่เราพักเราจะต้องได้ไปเที่ยวต้องได้ไปทำอะไรที่มันเหนื่อยคือคำว่าพักของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างไหนเองอ่ะการได้นอนโง่ๆไปวันๆดูหนังดูการ์ตูนทั้งวันโดยที่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อันนั้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบเออบางคนจะมองว่ามันคือการใช้เวลาเปล่าๆเป็นการฆ่าเวลามันเสียเวลามันมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้อะไรในชีวิตแต่จริงๆแล้วมันได้นะได้ความสุขไงมันได้ดูอ่ะมันมันสนุกเข้าใจไหมเธอไม่เคยดูการ์ตูนหรอมันสนุกเว้ย ฉันขอยืนยันว่าการนอนเฉยๆการนอนดูการ์ตูนการอยู่แบบกินนอนกินนอน มันก็เป็นอะไรที่ดีอย่างน้อยมันก็ ฮิวจิตใจเรา อะไรวะเนี่ยคือพูดไปไหนจะปิดคลิปหรือยังจะปิดคลิปหรือยังโอเคโอเคปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย